สวัสดีครับทุกคน อตอนนี้ ผมอยู่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ ให้ดูบรรยากาศของขบวนรถแห่ดาวนะครับ ที่จะมาแห่ดาว สามสี่สิบ ขบวนเลยทีเดียวนะครับที่มาจอด รออยู่บริเวณ ศูนย์ราชการนะครับนี่คือ
โอ้งามหักออกได้บ่ครับเนี่ย หักออกได้บ่ มันฮักเลยมันว่าดิ ดึงออกเลย
นะ ผมเดินเดี๋ยวเราจะเดินย้อนขึ้นไปด้านหน้านะครับเพื่อที่จะเข้าไปยังสู่บริเวณ เขาเรียกว่าบริเวณ บริเวณที่จัดงานนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ก็เป็นวันคริสต์มาสนะครับ แล้วก็จะ เป็นการเป็นการแห่ดาวการจัดประเพณีแห่ดาวเป็นเทศกาลแห่ดาวในจังหวัดสกลนครวันนี้งานจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ งานสุดท้ายวันสุดท้ายก็ จัด ตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วนะครับ ก็ จัดได้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จริงๆครับสวยก็เรียกว่า อลังการงานสร้างนะฮะตอนนี้รถก็กำลังจะขยับเคลื่อนตัวเพื่อไป ไปเข้าขบวนนะครับจัดลำดับเพราะว่า พิธีการก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ก่อนนะฮะเขาเรียกว่าดูก่อนใครนะครับดูจำนวน ของรถ ที่จะ เข้ามา ร่วมขบวนแห่ดาวนะครับแต่ละคันก็ เรียกว่ามากันแบบ เต็มที่เลยนะฮะ แล้วก็เท่าที่แอดมินมาตั้งแต่วันแรกนะครับวันแรกก็มีสิบห้าคันนะครับ แล้ว เมื่อวานเนี่ยเหมือนว่าจะเป็น แห่ดาวใหญ่นะครับที่บ้านท่าแร่นะครับก็มีประมาณสามสิบคันแต่วันนี้ผมดูแล้วเนี่ย ต้องมีไม่น้อยกว่าสี่สิบคันแน่ๆเลยครับนี่ครับกำลังเข้ามา สมทบนะครับ แค่เดินรถเขาก็จอดต่อๆกันอย่างเงี้ยแค่เราเดิน รายงานสดเนี่ยนะครับก็เรียกว่าแทบจะหัวถนนท้ายถนนของศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครเลยนะครับ นี่ เป็นรูปกวางนะฮะ ก็ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรฮะ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับร่วมแรงร่วมใจกัน ด้วยศรัทธาและความเชื่อนะครับ ศรัทธาและความเชื่อ ขบวนนี้ล่าสุดเลยนะครับของโรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่เมื่อวานนี้เราก็เข้าไปที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่มานะครับเพื่อไปดูคลิปนะก็ทางโรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่เนี่ย ข้างในก็มีโบสถ์นะชื่อยาวมากเลย <laughs> แอดจำไม่ได้นะครับ ชื่อยาวมากเลยแต่เราส่วนมากเราจะนิยมเรียกกันว่าเป็นโบสถ์เซนต์โยเซฟนะครับก็คืออยู่ในโรงเรียนเซนต์โยเซฟนั่นเองนะครับ ก็มีการประดับประดาไว้ ก็ไว้เตรียมต้อนรับ นะ คณะ ของ รถที่จะแห่ดาวเนี่ยนะครับ เคลื่อนออกจากศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครหรือลาน พระบรมอนุสาวรีย์พระบรมรัชกาลที่ห้านะครับลานรห้านะครับ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้านะครับ ก็จะใช้บริเวณถนนสุขเกษมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไป เลี้ยวผ่านหน้าประตูเมือง แล้วก็ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปเข้า ยัง โรงเรียนเซนต์โยเซฟนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่านู้นนะฮะประตูต้องยาวเหยียดเลย ก็ ทางที่เราจะเข้าไปในงานก็จะจัดอยู่ บริเวณ ด้านหน้า ที่เราเรียกกันว่าลานรห้านะครับ นี่พยายามเดินให้เร็วแล้วนะครับ <laughs> เพื่อได้ทำเวลา กลางคืนจะสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆท่านที่ยังไม่ได้มาชมก็อาจจะไปชมดูไลฟ์เก่าๆดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับกลางคืนนี่สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ เวลาเขาไปนะเขาไปเป็นริ้วเป็นขบวนเลยนะครับ ปีนี้นะค่อนข้างจะพิเศษนะฮะนอกจากทุกปีทุกปีเราจะเห็นมีการจัด รถ แห่ดาวแบบนี้นะครับแล้วก็เคลื่อนขบวนตามกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างนี้ก็ยังคงไว้นะครับแต่ปีนี้พิเศษจริงๆนะฮะ มีการแห่ดาวทางน้ำด้วยนะครับ มีการแห่ดาวทางน้ำทำแพขึ้นมานะครับแล้วก็ ไปประดิษฐ์ประดอยจิบไปแล้วก็มีเรือชาวบ้านเรือประมงหาปลา เอาดาวขึ้นไปอยู่บนเรือ เอาดาวขึ้นไปอยู่บนเรือแล้วก็ ลอยล่อง บน น้ำหนองหานนะครับมายังบริเวณประลัมพิธีที่บ้านท่าแร่นะครับเรียกว่าดอนเกินนะผ่านมาแล้วนะครับ เมื่อวานก็มีการแห่ดาว โดยใช้โทรศัพท์มือถือนะฮะ ดาวใช้โทรศัพท์มือถือ และวันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานจริงๆเลยนะฮะ จริงๆแล้วงานก็ ถ้าจะบอกว่าไฮไลท์ทุกวันก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้จะเป็นการรวบรวม รถ ที่จะเฉลิมฉลองนะครับ ในเทศกาลคริสต์มาสเนี่ย เยอะจริงๆนะเยอะ แล้วก็มีการแสดงอยู่บนหน้าเวที หน้าเวทีกลางด้วยนะครับ อากาศวันนี้เป็นยังไงฮะ อากาศเย็นอยู่นะฮะที่สกลนครอากาศยังเย็นอยู่แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่เอ่อเรียกว่า ยังไงอะ หนาวจนเข้มข้น องศาเก้าองศาสิบองศาบนภูก็ยังมีนะครับ แต่ว่าคืนนี้ก็อาจจะหนาวเยือกๆอย่างเหมือนเดิมนะครับ ดูแลสุขภาพกันนะฮะช่วงนี้ บางพื้นที่ก็ยังมีฝนตกนะน้ำท่วมนะครับทางภาคใต้ ก็ส่งกำลังใจไปช่วยกันครับ ทางภาคเหนือภาคอีสานเราก็อากาศเย็นนะครับ ก็ดาวหลาย หลายคันเลยทีเดียวนะครับที่ แอดไม่เห็นเข้ามาร่วมงานตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็คือมาที่นี่เลยนะ ก็มาที่นี่ และส่วนสิบห้า สิบห้าคุ้ม สิบห้าชุมชนของหมู่บ้านท่าแร่นะครับ ก็อยู่ในนี้เลย นะครับ นะฮะ ชุมชนหนองแห่นะครับ วันแรกจริงๆนะที่ยี่สิบเนี่ยก็มีการ เปิดงานว่าง่ายๆนะครับที่บ้านท่าแร่ก็มีดาว สิบห้า ห้าคันนะ ครับ นะฮะโอ้โหเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เอาเหยียดไปเลยนะโอ้ยเดินเมื่อยเลยครับ นี่ก็เข้ามาเติมอีกนะฮะเข้ามาเติมผมมาครั้งแรกอะผมนับได้สามสิบสองขบวนแต่นี้เข้ามาเติมเยอะแยะไปหมดเลยก็ไม่รู้เป็นเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เลยประมาณนะว่าน่าจะเกินสี่สิบนะนะ นี่ก็เข้ามาเติมครับ
นะคะก็ขอเรียนเชิญค่ะที่หัวหน้านะคะร่วม
คือ
ลงนามนะคะขอความ
รถ ขับต้อง
ที่มอบของขวัญให้กับ
มีความชำนาญจริงๆนะครับเพราะว่า เป็นรถที่
นี้นะคะ
อย่างที่เราเห็นกันนะครับ
นะคะ
สัมภาระเยอะครับข้างบน
ก็ตอนนี้ก็เป็นศูนย์กลางศาสนา
ไม่ว่า
ก็ขอเชิญสุขเกียรติก็ได้
จะเป็น
ในเรียนเยี่ยมชมเป็นศูนย์
ตัวดาวที่ใหญ่นะครับ
อยู่นะคะแต่ในตอนนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วก็ ส่วนประกอบที่เอามาประดับ อะไรก็แล้วแต่นะเต็มไปหมดเลยฮะ
เรา ได้เป็นเกียรตินะคะมาร่วมชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะในช่วงของการจัดงานด้วยต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
แล้วก็ติดผ้าระบายผ้าอย่างสวยงาม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่หน่วย แต่ดาว คริสต์มาสของสกลนครครับ อันนี้ผมไลฟ์ให้ดูบรรยากาศก่อนนะฮะว่า รถยาวมากเยอะเลยนะฮะ คือตอนนี้ถ้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่สกลนครเนี่ยคาดว่าก็จะมาชมไม่ทันละฮะก็ก็ชมทางไลฟ์สดนะครับทางสื่อโซเชียลก็ได้รายงานสดกันไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหลักหน่วยงานรองหรือแม้กระทั่งพวกเรา ก็ ครับทำหน้าที่ สื่อมวลชนเล็กๆก็รายงานความเคลื่อนไหว ของการท่องเที่ยวในจังหวัดสกลนครแล้วก็ การเขาเรียกแสดงถึง ความรักความสามัคคีของคนในชุมชนนะครับ ที่แน่ๆก็ รถดาวคันแรกนี้นะครับของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับไปทุกที่นะครับอยู่ท่าแรกก็ไปนะฮะ ตอนนี้ กำลังออกไปข้างนอกแล้วครับ เดี๋ยวผมเดินเร็วนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ เข้าไปด้านใน นี่คือบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครนะครับ พี่หน่วยถามว่าอากาศ ก็ดูดีนะแต่ว่าดึกๆจะเย็นครับ
นะคะที่ได้มาเป็นเกียรติเป็นประธานในการจัดพิธีของการจัดที่การท่องเที่ยวภายในงานในครั้งนี้รวมถึงนะคะขอต้อนรับนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านชัยยุทธวงศ์วานิชพร้อมภรรยาค่ะรวมถึงค่ะขอต้อนรับนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านพิสิทธิ์แก้วทองด้วยนะคะที่มาอยู่ร่วมนะคะในการรับสู่ของการจัดกิจกรรมภายในการจัดงานค่ะรวมถึงนะคะ
เย็น เดี๋ยว เราเข้าไปในงานครับ ก็ เรียกว่าแสงสีเสียง เวที นะครับ ลานพระบรมรูปรัชกาลที่ห้านะครับตรงนี้เป็นบริเวณที่จัดงานนะครับด้านหน้านี่ก็เป็นรถที่จะร่วมขบวนนะครับไม่ว่าจะเป็น เหมือนรถท่องเที่ยวเนี่ยนะครับหรือจะเรียกว่ารถรางก็ได้นะครับ
ไปยังโรงเรียนเซนต์โยเซฟสกลนครค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมในช่วงห้วงเวลาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของทุก
ก็อีกไม่กี่วัน
เสียง
หกนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสในแต่ละปีนะครับเราจะมีการประดับประดาตกแต่งให้เป็นเมืองที่เรืองแสงนะครับในยามค่ำคืนในช่วงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเราเริ่มที่จะพระอาทิตย์อัสดงนะครับหรือว่าพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้านะครับแสงสว่างไสวก็เริ่มที่จะเปล่งประกายดวงดาวจากฟากฟ้าก็จะลงมาสู่พื้นดินให้เราได้เห็นโอ้โห
ก็
เหล่าทหารโรมันก็คือ
อันนี้ก็
สมัยโน้นนะครับ
ตอนนี้ คึกคั เลยนะวันนี้ ที่จะมีงาน แห่ดาวที่จังหวัดสกลนครนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบ จนถึงวันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าซึ่งวันสุดท้ายนะครับก่อนหน้านั้นนะครับก็
ชาวพุทธชน
ที่บริเวณนี้ก็จัดงานทุกวันนะครับรวมไปถึงที่ ก็จะ คนเดินมีอาหารการกินเหมือนกันเลยนะ อ่า แต่ว่า ท่าแร่นะฮะ แล้วก็ อยู่ที่ท่าแร่เราเดินเครื่องบนกันอยู่ที่ท่า บวนอวดโฉมนักท่องเที่ยวแล้วก็แห่รอบหมู่บ้านนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสามนะครับเป็นการแห่ดาวใหญ่เลยนะครับของบ้านท่าแร่มีประมาณสามสิบขบวนได้นะ ก็ แห่ไปรอบหมู่บ้านนะครับ ของกินเยอะแยะครับ
เสียงปรบมือต้อนรับให้กับคุณเปาวลีด้านบนเวทีค่ะ
สัญญา เพราะว่า หลายๆคนบอกว่าเวลามางานใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็ สัญญาณภาพและเสียงเนี่ยก็เหมือนจะชนกันนะครับ ทำให้ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของอ่า เกี่ยวกับศิลปะ สร้างความเชื่อและศรัทธาตามรอยนักบุญเกื้อหนุนชุมชนเสน่ห์แห่งสีสันเทศกาลแห่งศรัทธา นะเป็นรูปโบสถ์ ที่ท่าแร่แล้วก็บ้านโบราณที่ท่าแร่นะครับ แล้วก็นี่คือ นี่แหละฮะที่ตรงเนี้ย ที่รถดาววันนี้จะเข้าไปนะไปจอดอยู่ในบริเวณสักการะสถาน ดวงพระฤทัย ศักดิ์สิทธิ์ ชื่อยาวชื่อยาว สักการะสถานดวงพระฤทัยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระเยซูเจ้าและดวงหฤทัยนิรมนของพระมารดามารีอาครับ แต่เราชาวสกลนครถ้าบอกว่าโบสถ์ ที่ท่าแร่ถ้าโบสถ์ที่เซนต์โยเซฟเราก็จะรู้เลยนะครับเพราะว่าในอยู่ในโรงเรียนเซนต์โยเซฟนั่นเองครับ สวนสาธารณะดอนเกินนะก็มีการ แห่ดาวทางน้ำ นะครับไปแล้ว อันนี้เป็นตึกโบราณนะครับแนะนำเลยนะครับไปบ้านท่าแร่นะครับต้องไปถ่ายรูปนะครับ มีหลายตึกนะฮะไม่ใช่มีตึกเดียวมีหลายตึกทีเดียวแล้วก็มีบอร์ดความเป็นมาของตึกรวมไปถึงตึกโบราณจริงๆนะฮะ ตั้งแต่ยุคที่ อ่า อพยพกันมาใหม่ๆเลยนะโบสถ์ที่ท่าแร่นะครับ อัครสถานของนักบุญมิคาเอลนะครับที่ท่าแร่ ก็จะเป็นรูปหัวเรือ นะ เป็นรูปหัวเรือ เนี่ยอาสนวิหารอัครเทวดามีคาเอลนะครับ ขออภัยนะถ้ากล่าวชื่อบางครั้งกล่าวผิด อาสนวิหารอัครเทวดามีคาเอลครับเป็นรูปหัวเรือนะฮะอยู่ที่ท่าแร่อาละ แล้วก็เดินกันต่อครับ เวทีกลางตรงนั้นเป็นเวทีของสำนักวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ จุดที่ถ่ายรูปมีเยอะ มีเยอะ ก็เฉลิมฉลองกันครับแล้วก็ใกล้เขาเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยหมูน้อยซานต้าหมูน้อยแซนดี้นะครับ ซานต้าแซนดี้สนุกกันไปนะ อ้าว เดี๋ยวเดินออกไปด้านหน้าครับ ข้างหน้าก็จะเริ่ม ประกอบพิธีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะออกข้างนอกด้วย งานอะไรเหรอฮะ งานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสจังหวัดสกลนคร สองพันยี่สิบสาม ครับ เสน่ห์แห่งสีสันเทศกาลแห่งศรัทธาครับพี่โนไอ
ก็ถือว่าเป็น
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือโชคลาภนะครับโชคลาภนี่ก็
ทาง
จะไปทุกที่เลยนะครับ
สกลนครแล้วก็ผู้นำทางด้านศาสนานะครับ
นี่พระจันทร์ดูเหมือนว่าพระจันทร์เต็มดวงกลมเลย <laughs> นะครับสวย
ได้ นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานประเพณีที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมรายได้ให้พี่น้องจังหวัดสกลนครเรานะครับที่ได้เดินทางมาในช่วงนี้นะครับซึ่งในช่วงนี้นั้นหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเวทีนี้ยังไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาในช่วงนี้นะครับเรามีการจัดกิจกรรมนะครับที่เวที
คนเยอะครับ เดี๋ยวผมส่องสูงๆให้ดู เดี๋ยวเราก็รอครับ
คริสต์มาสนะครับด้านในนะครับด้านในพระบรมรัชกาลที่ห้านะครับด้านบนนะครับ ซึ่งด้านล่างก็จะมีเวทีของเทศบาลนครสกลนคร
นี่เป็นอุโมงค์ไฟฮะ แต่ว่าค่ำๆหน่อยต้องมืดๆลงนิดนึงนะครับผมว่าน่าจะสวยดีนะฮะ
โดยการอนุเคราะห์ของท่านนายกทีฆธนานนท์
เราก็เคยมาเดินหลายรอบแล้วนะครับ
นายกเทศมนตรีนครสกลนครนะครับได้บูรณาการในการจัดการนี้ขึ้นเพื่อให้เกิด
ก็
สิ่งที่ดีต่อพี่น้องชาวสกลนครในค่ำคืนนี้ครับ
ต้องรอให้แสง มืดลงนะแสงมืดลงก่อน
ในช่วงเวลานี้นะคะอีกไม่นานนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะคะได้ให้ทุกท่านได้ประจำจุดนะคะแล้วก็เตรียมตัวนะคะ
แสงมืดลงก่อน ในส่วน เรียก เรียกประจำจุดแล้วนะฮะเตรียมตัว
ในช่วงของการทำพิธีเปิดทางด้านเวทีกลางทางด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรา
ท่านผู้มีเกียรติก็จะเดินทางมายังบริเวณนะคะ เวทีด้านหน้ แล้วก็ทำพิธีเปิดด้วยการตัดริบบิ้นนะคะ
ตรงนี้
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะทางขบวนทุกขบวนนะคะที่พร้อมนะคะขออนุญาตให้ท่านได้ประจำจุดนะคะเมื่อถึงเวลานะคะทางท่านผู้มีเกียรตินะคะที่ได้รับเชิญจำนวน สิบสอง ท่านที่ได้กล่าวนามไปแล้วนะคะท่านจะตัดริบบิ้นนะคะแล้วก็ทำพิธีปล่อยขบวนทางบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ
นี่เป็นเวทีกลางครับ
ซึ่งในวันนี้นั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้รับการกล่าวอวยพรนะครับเราจะได้รับคำอวยพรแม้ว่าเราจะนับถือศาสนาไหนแต่ว่าในวันนี้นะครับผู้นำศาสนาพระอัครสังฆราชอันตนวีระเดชใจเสรีจะได้มากล่าวอวยพรในเทศกาลคริสต์มาสในปีนี้พร้อมด้วยเป็นการอวยพรเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครกับพี่น้องนักท่องเที่ยว
เป็นสำล้อนะครับประดับประดาไฟ
ที่ได้เดินทางมายังลานพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าแห่งนี้ครับ
โน่นแหละครับยาวไปโน่นเลยขบวนนะครับเข้าเข้าไปตั้งแต่ที่ผมเดินมานี่ นี่ก็คือแวะเข้าไปข้างในงานแป๊บเดียวนะ
ซึ่งในวันนี้นั้นณเวทีแห่งนี้นะครับเป็นเวที
ขบวนเยอะจริงๆ ค่ำคืนครับรอเวลานิดนึงนะฮะ
ของการปล่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ผมจะมาขึ้น รายงานสดให้ท่านได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขบวนรถดาวนะครับในเทศกาลคริสต์มาสจังหวัดสกลนครประจำปีพุทธศักราช
เพราะว่า ราตรีนี้อีกยาวไกลครับกับ
สองพันยี่สิบสาม
ประเพณี
นะครับเคลื่อนตัวจาก
เทศกาลแห่ดาว คริสต์มาสจังหวัดสกลนครสองพันยี่สิบสาม
ลานพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าแห่งนี้เข้าสู่
สักครู่นะครับเดี๋ยวผมหยุดการรายงานสดตรงนี้แล้วก็
สำนักมิสซังโรมันคาทอลิก
จะขึ้นไลฟ์สดอีกทีหนึ่งต่อเมื่อเข้าสู่พิธีการจะเคลื่อนขบวนแล้วนะครับเพื่อนๆครับ
ท่าแร่หนองแสงหรือที่เรารู้จักกันก็คือโรงเรียนเซนต์โยเซฟสกลนคร
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งครับ
นะครับซึ่งจะเคลื่อนผ่านตัวเมืองนะครับไปเส้นตลาดนะครับผ่านไปยัง บริเวณธนาคารกรุงไทยเดิมนะครับแล้วเลี้ยวซ้ายไปยังตรงไป ผ่านไปรษณีย์จังหวัดสกลนครนะครับเลี้ยวขวาเพื่อที่จะเคลื่อนตัวผ่านหน้าประตูเมืองสกลนครนะครับข้ามเลนไปด้านโน้นเพื่อที่จะสะดวกในการเข้าสู่ มิสซังโรมันคาทอลิกนะครับท่าแร่หนองแสงจังหวัดสกลนครนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรไปถึงที่นู่นเราจะเห็นได้ว่ารถขบวนทั้งหมดที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้จะจอดยาวไปเราอาจจะไม่เห็นภาพนะครับแต่ถ้าไปจอดที่สำนักมิสซังโร